สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากับซีรีส์เรื่องยาวเลยก็คือเรื่อง Ramakien นั่นเอง แต่ถามว่าถ้าจะเล่า Ramakien เนี่ยทุกตอนทุกเรื่องราวละเอียดเนี่ยทำได้ไหม คือขอบอกเลยว่าทำไม่ได้นะคะ แม้ว่าจะมีคนขอมาเยอะมาก เพราะว่าถามว่า Ramakien เนี่ยยาวขนาดไหน ก็คือยาวขนาดว่า เวอร์ชั่นที่น่าจะสมบูรณ์ที่สุดในไทยนะ คือเวอร์ชั่นพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเล่มนี้เห็นหนาๆอย่างเงี้ยสี่เล่มจบเนาะ ยังไม่รวมว่าเวอร์ชันนี้ยังไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด เพราะว่ามีเวอร์ชัน Ramayana ที่มีบางส่วนที่ไม่มีในเล่มนี้ แล้วก็มีเวอร์ชันบทละครรอสองซึ่งก็ไพเราะควรจะเอามาเล่าเหมือนกัน มีเวอร์ชันบอกเกิด Ramakien รัชกาลที่หกนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย คือเล่าไม่ไหวจริง เอาเป็นว่ามาฟังเฉพาะเรื่องที่น่าสนใจใน Ramakien กันดีกว่า อ่ะเนาะ โดยที่คลิปแรกเนี่ยอยากจะขอปูพื้นเกี่ยวกับ Ramakien ก่อนว่าเรารู้จัก Ramakien กันดีแค่ไหน นะ เพื่อที่ว่าคลิปถัดไปจะได้เล่าได้คล่องสนุกปาก เนาะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่อง Ramakien เนี่ย ฉากหลัง background story ของเรื่องคือเรื่องเกิดขึ้นที่อินเดียใช่ไหมถามว่าคนไทยทำไมอยู่ดีๆถึงไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่อินเดีย ต้องบอกเลยว่าเราได้รับการ inspire หรือได้รับแรงบันดาลใจมาจากมหากาพย์เรื่อง Ramayana ของอินเดีย คืออินเดียเนี่ยเป็น ดินแดนที่มีมหากาพย์ที่สำคัญอยู่สองเรื่องก็คือ Ramayana กับมหาภารตะ ทีนี้ในอินเดียเนี่ยมหาภารตะอาจจะดังกว่า แต่ว่า Ramayana เนี่ยเป็นเรื่องที่เก่าแก่กว่า แล้วก็มีช่วงเวลาเกิดขึ้นก่อนมหาภารตะเนาะ ถามว่าทำไมอยู่ดีๆคนอินเดียถึงมาแต่ง Ramayana Ramayana เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นนิทาน ซึ่งฮิตมากในอินเดียใต้ในแบบว่า ภูมิภาคเอเชียใต้หรือว่าอินเดียมาสัก สองพัน สองพัน กว่าปี สองพันสี่ร้อย ปีได้ละ จุดเริ่มต้น เราเชื่อกันว่าเชื่อกันตามที่หนังสือ Ramayana เขียนไว้ว่า มีฤาษีคนหนึ่งเนี่ยชื่อวามิกิ ฤาษีคนนี้ ตอนแรกก็เป็นวรรณพราหมณ์อยู่ดีๆ ปรากฏว่าวันดีคืนดีวามิกิดันไปคบหากับโจรป่า แล้วก็แต่งงานเข้ากวนโจรป่าไปแล้วก็ปล้นฆ่านู่นนี่นั่นทำเลวมากมายจนกระทั่งวันหนึ่ง วามิกิเนี่ยได้พบกับฤาษีทั้งเจ็ดหรือว่าสปาฤาษีซึ่งเป็นฤาษีที่ค่อนข้าง เขาเรียกอะไรชั้นสูงหน่อยในความเชื่อของพราหมณ์ฮินดู ต้องบอกก่อนว่าเรื่อง Ramakien ทั้งหมดเรื่อง Ramakien Ramayana ทั้งหมดนี่เราไม่ได้พูดในศาสนาพุทธเลยนะมันจะอยู่ใน มันเป็น หนังสือในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นเหมือนคัมภีร์เล่มหนึ่งของเขาเลยเพราะฉะนั้นเราจะพูดทั้งหมดนี้อยู่ในความเชื่อพราหมณ์ฮินดูนะอ่ะ วามิกิเนี่ยไปฟัง ฤาษีทั้งเจ็ดคนเนี้ยพูด ก็ฤาษีก็ด่าดั้งด่าไปเจ็ดคนด่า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 วามิกิเธอรู้ไหมเธอเกิดเป็นพราหมณ์เนี่ยดีจะตายอยู่แล้วทำไมไม่ทำบุญมาทำบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตปล้นฆ่าบาปมาก ก็ด่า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 จนวามิกิรู้สึกผิด วามิกิรู้สึกผิดก็เลยถามฤาษีทั้งเจ็ดว่าต้องทำยังไง ฤาษีทั้งเจ็ดก็เลยบอกว่าให้ไปภาวนา ด้วยคำว่าเฮเฮราม คือจริงๆคือเฮรามนะ เฮรามไปเรื่อยๆ แล้วจะชำระบาปได้ คือในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะมีความคิดอยู่ที่ว่า การนึกถึงพระเจ้าตลอดเวลาเนี่ยสามารถชำระเป็นหนึ่งใน การกระทำที่ควรกระทำเพื่อแบบว่าชำระบาปนู่นนี่นั่นแบบสร้างบุญน่ะ วามิกิก็ไปภาวนาเฮรามเฮรามเฮรามไปหมื่นครั้ง ปรากฏว่าถึงตอนนั้นจอมปลวกขึ้นตัวปึ๊บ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 มิดหัวเลย ขณะนั้น ฤาษีทั้งเจ็ดก็เดินมาบอกว่าโอเคเธอภาวนาสำเร็จแล้วจอมปลวกขึ้นตัวแปลว่าเป็นผู้มีความเพียรมาก เธอฉันจะบอกวิธีแก้บาปให้เธอ วามิกิก็แบบเฮ้ยยังยังไม่แก้บาปอีกเหรอเนี่ย ฤาษีทั้งเจ็ดก็บอกว่า เธอจะต้องจารึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระรามซึ่งเป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์เนี่ยออกมาให้ชาวโลกได้รับรู้ ถึงเวลานั้นบาปของเธอจะหายไปโดยที่พระนาฏฤาษีซึ่งเป็นฤาษีองค์สำคัญองค์หนึ่งของฮินดูเนี่ยจะเป็นคนเล่าให้เธอฟัง เพราะฉะนั้น Ramayana ทั้งหมดเนี่ย ถ้าอ่านดูเวอร์ชันอินเดียจะเป็น บทสนทนาระหว่างพระนาฏฤาษีซึ่งกำลังเล่าให้วาลมิกิจดตามเลคเชอร์ตามนั่นเอง เราอาจจะกล่าวได้ว่า Ramayana ทั้งเรื่องคือเลคเชอร์ของวาลมิกินะคะ ก็ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น Ramayana คืออะไร Ramayana คือเรื่องของพระราม เรื่องของพระราม พระรามคืออวตารของพระนารายณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเทพเจ้าสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนาะ ก็มีพระอิศวร พระนารายณ์ แล้วก็พระพรหม ซึ่งในเรื่อง Ramayana เนี่ยจะเป็น ทางเขาเรียกว่าอะไร ทางลัทธิ ทางลัทธิทางนิกายของพวกที่นับถือพระนารายณ์เป็นใหญ่ที่สุดเนาะ ทีนี้ เขาก็เชื่อว่าพระนารายณ์เนี่ยเป็นผู้ที่จะลงมาช่วยโลกเรื่อยๆเรื่อยๆ คือเวลาโลกมีปัญหามี สัตว์ร้าย มียักษ์อาละวาด อสูรนู่นนี่นั่น พระนารายณ์จะอวตารลงมาปราบ คือแบบซูเปอร์ฮีโร่มาก จะต้องมาช่วย ก็คือแบบ ถ้าใครเคยอ่านพวกนารายณ์สิบปางอะไรก็คือลงมาสิบครั้งนู่นนี่เนาะ ทีนี้ ถามว่าพระรามเนี่ยลงมาเพื่ออะไร ก็คือลงมาปราบยักษ์ตัวสำคัญตัวหนึ่ง ซึ่ง ใน Ramayana ไม่ได้เรียกว่ายักษ์นะ คือใน Ramayana ยักษ์อสูร นู่นนี่นั่นจะ เป็นคนละสายพันธุ์กันหมด แต่ขอเรียกว่ายักษ์เพื่อความเข้าใจของคนไทย คือพระนารายณ์เนี่ยอวตารลงมาปราบยักษ์ตัวหนึ่งซึ่งเกเรมากชื่อทศกัณฐ์หรือว่าใน Ramayana เขาจะเรียกว่าราวณะ หรือว่าที่เราคุ้นหูกันในคำว่าราบนั่นเองเนาะ พระรามนี่ก็อวตารลงมาเพื่อปราบทศกัณฐ์ ประมาณนี้ ซึ่งทุกคนควรจะรู้เรื่องย่อของพระรามหรือเรื่องย่อของ Ramakien อยู่แล้วประมาณนั้น ตัดมาที่ Ramakien ถามว่าแล้วเราเอา Ramayana มาเป็น Ramakien ได้ยังไง คือด้วยความที่นิทาน Ramayana เนี่ยมันดังมากอยู่ที่ India ทีนี้เรามีการติดต่อค้าขายกับ India มีการรับศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ เราก็ได้รับนิทานเรื่องพระรามเนี่ยมาด้วย เท่านั้นยังไม่พอ พอเราได้ฟังเยอะๆเยอะๆ บางคนที่อ่านหนังสือออกหรืออะไรเงี้ย ก็ได้อ่าน Ramayana ด้วย พอรับซึมซับเข้ามาในประเทศไทยเยอะๆเนี่ย จนในที่สุดก็เกิดเป็นราม Ramayana ห้าล้านเวอร์ชันในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น เลเวลนิทานชาวบ้าน ก็จะไปดูตามพวกแบบว่า แหล่งแบบว่าพวกเขาเรียกว่าอะไร ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องพระรามของตัวเอง ดูอีสานก็มีแบบพระลักษมณ์พระราม ภาคเหนือก็มีหอละมานกับ อะไรนะ จำไม่ได้ อะไรสักอย่างหอละมาน ประมาณนี้คือแบบมีทั่วประเทศเลย นอกจากนี้ก็ยังมีแบบพวกสถานที่ต่างๆ ก็เอาพวก Ramakien เนี่ยไป อธิบายว่าสถานที่เหล่านี้เกิดได้ยังไง เช่นเขาวงพระจันทร์ที่บอกว่ามีหนุมานมา ตอกต้นกงต้นกกอะไรก็ว่าไป แล้วก็ส่วนถามว่าเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันราชสำนัก คนก็จะนึกว่ามีเวอร์ชันเดียว ไม่ใช่นะคะ คือจะมีหลายเวอร์ชัน ไม่ว่าจะเป็นบทละคร Ramakien สมัย กรุงธนบุรี บทพากย์โขน บทละคร Ramakien รหนึ่ง บทละคร Ramakien รสอง นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ถามว่าเพราะอะไร คือมันเป็นธรรมเนียมของไทยที่ว่า Ramakien เนี่ยเราสมมุติกษัตริย์ของเราเป็นเหมือนพระราม คือเป็นพระนารายณ์อวตารลงมาใช่ไหม ดังนั้นในทุก ในทุกแบบว่า ทุกเวลาบ่อยๆเนี่ย ก็ควรจะมี Ramakien ประจำ ของ ประจำราชวงศ์หรืออะไรประมาณนี้ คือประมาณว่าแต่งไว้เหอะ มันดูเป็นวรรณกรรมคู่บ้านคู่เมืองดี แต่งไว้เพื่อความเชิดชูเกียรติของกษัตริย์ให้ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งขึ้น ก็ประมาณนั้น นี่คือที่มาของ Ramakien แล้วถามว่าเกียรติทำไมเราถึงต้องหยิบ Ramayana ขึ้นมาพูดด้วย เหตุผลก็คือเรารับ Ramayana มาสร้างเป็น Ramakien แต่เรารับมาไม่หมด คือมันจะมีบางส่วนที่ เป็นเหตุผลที่แบบเป็นเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นใน Ramayana ถึงเป็นเหตุผลให้เกิดอีกเหตุการณ์หนึ่งขึ้นใน Ramakien แต่ว่า Ramakien ดันรับมาแต่ มาแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ได้รับต้นเหตุมา ส่วน Ramakien เนี่ยบางจุดที่รู้สึกว่า Ramayana มันไม่มัน มันไม่แบบว่าดราม่าพอสำหรับคนไทย Ramakien บางจุดก็มีแต่งขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะมี หลายเรื่องมากที่มีเฉพาะใน Ramakien แล้วก็ไม่มีใน Ramayana บางเรื่องก็มีใน Ramayana แต่ไม่มีใน Ramakien ดังนั้นเพื่อความ ครบถ้วนสมบูรณ์ก็เลยเอามาทั้งสองเวอร์ชันเลยค่ะ ก็คิดว่า คลิปปูพื้นฐานเกี่ยวกับ Ramakien เนี่ย จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยมาดูเรื่อง ทศกัณฐ์กับนางสีดากันเต็มๆดีกว่า โดยที่จะเป็นบทวิเคราะห์แล้วเนาะ อ่ะก็คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ใครชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์บอกได้แล้วก็ถ้าเกิดชอบมากๆรบกวนแชร์ให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นกำลังใจคนสร้างด้วยนะคะบ๊ายบาย